ครับได้เวลาเดินทางไป ขึ้นผ้าหลังคาปูพรมทำภายในกันครับ นี่มาดูนี่ บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไง นี่จ้า นี่จ้า ครับสวยงาม นี่เตรียมผ้าหลังคาแล้วเดี๋ยวไปขึ้นผ้าหลังคากันนะครับ ได้กลับมาใส่กระจก แล้วก็จัดการงานทุกอย่างต่อให้เรียบร้อยกัน ฟังเสียงกันหน่อย ไป เดินทาง let's go ครับตอนนี้ จากงานที่ร้านทำภายในนะครับ เราจัดการนี่ผ้าหลังคาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาติดตั้งกระจกกันอีกรอบนะครับนี่ยาง เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนสเต็ปยางนะเราอยากได้เป็นคิ้วอย่างนี้นะครับคิ้วเส้น ที่มันเป็นโครเมียมวิ่งรอบ เราได้เลือกเอาอันเก่าออกแล้วเปลี่ยนใหม่ ไปดูกัน ครับ ผมพื้นด้านในจัดการเรียบร้อยแล้ว ไปต่อกันคืนนี้ ครับนี่ ดัดตัวถังไว้เรียบร้อยลงแล้วครับ นี่สิ่งที่เราอยากได้นะครับนี่ คิ้วเส้น นี่ครับ ร้อย ให้วนครบรอบเราจะได้งาน ที่เป็นความคลาสสิก ตรงตามยุค ครับเริ่มงานกันอีกวันตอนนี้พี่ฟิวเราใส่
ตู้แอร์
ตู้แอร์นะครับนี่ขึ้นตู้แล้ว แต่ว่าคอนโซลกลางนะที่เราทำไว้เราคงยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นระบบแอร์ให้เสร็จเรียบร้อยกันก่อน นี่ครับ นี่เคยเล่าให้ฟังนะว่าตู้แอร์จะเดิมๆมันจะเอียง
ใช่
ไปด้านซ้ายแต่เราไม่อยากได้เราอยากได้สมมาตรเราเอาย้ายกลับมากลางนะครับนี่
อืม
เดี๋ยวไปต่องานภายในกันต่อนะครับกับเบาะแผงประตู นะครับอันนี้พรมเสร็จแล้วผ้าหลังคาเสร็จใส่กระจกเรียบร้อยแล้วอ่ะ ไปดูต่อครับ ครับ เราค่อยๆนั่งไล่ใส่ กระดูกงูนะครับตอนนี้ ลองเอา ตัวคอนโซลกลางนะครับขึ้นตู้แอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจัดการงานกระดูกงูงานคิ้วที่เราทำไว้นะครับ ให้เสร็จให้หมดนี่ตอนนี้ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับหูช้างหลังใส่ยึดเรียบร้อย ไปต่อกัน กับโปรเจกต์ของเรา ไป ดูต่อ นี่เรานั่งไล่เปลี่ยนไอ้นี่ใช่ไหมพี่ปิว
ใช่
ยางขอบ เอ้ยไม่ใช่ยางรางกระจกใช่ไหมพี่ปิว
จักราช ใช่อย่างจักราชของกระจก
นี่ครับ จากลายกระจกเราไป ทำไซส์ให้มันพอดีกันนะครับนี่ เดี๋ยวให้ลง นี่นะครับคิ้วได้เรียบร้อยแล้ว ต่อกันครับ มาให้ดูนี่ครับ อันนี้ พวกยางกระจกหูช้างหลังนะครับนี่ เราใส่ เปลี่ยนไปหมดแล้วแล้วก็ยางร่อง กระจกใช่ป่ะครับพี่ปิว
ใช่
นี่ครับนี่ใส่คิ้วนี่ด้วยนี่สำคัญถอยนิดนึงนี่ดูนี่ เห็นไหมครับ กลับมาเป็นแนวตรงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลืออันนี้ไฮไลท์เรา รถที่เวลาเราปิดประตูเนี่ยสังเกตนะนี่ให้กล้องดู
ใช่
เห็นไหมครับมันจะมีรูตรงนี้ พวกรถที่เป็นกระจกเปลือยมันต้องมีตัวยางปิดตรงนี้นะครับ
เป็นตัวเก็บต่อยาง
นี่เห็นไหมครับได้เป็นแนวแล้วนี่เก็บรอยต่อยางเนี่ยพี่บิวลองวางให้ดูหน่อยพี่ นี่เดี๋ยวเราจะสร้างอันนี้นะครับ ให้เป็นตัวเก็บรอยต่อยางนะครับจะได้ไม่มีรูแล้วก็ลมมันเข้าน้อยที่สุด นี่ก็เอายางเอามาดัดแปลงนี่แหละครับค่อยๆแต่งค่อยๆทำ
อืม
อ่ะไปเดี๋ยว เดินทางกันต่อ สวยไหม เป๊ะ ครับ ทีมเรากำลังดำเนินการต่อนี่ ไฟเลี้ยวหน้า <laughs> ของเก่าสภาพมันยังเย็นเลยนี่
อืม
ขอต่อดูเบ้าหน่อยนี่เราเอาเบ้าไป
ไป
ถอดไปยิงทราย
โพส
powder coat มานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสนิมมันจะกิน แล้วก็ตัดยาง เรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่เบิกมาใหม่ นี่ครับ โอ้โห40,000 เยนพี่ปิว <laughs> เยียบแพงแพงชิบหายนะครับนี่ เอาของเก่ามันไม่ได้แล้วนี่เอ้ยกอลัมทำอะไร เดี๋ยวใส่ตรงนี้ไปเสร็จนะครับนี่ ไฟหน้าก็จะมาแล้ว นี่ก็ ไฟเลี้ยวด้านข้างนี่เดี๋ยวเราใช้ของบูเบิร์ด
ใช่ไม่บูเบิร์ดก็ช้างเรียบ
แต่ผมว่าบูเบิร์ดมันเลียวกว่าพี่ปิวมันจะเหมือน
อ๋อ
Skyline เป๊ะเลย
อืม
ของบางอย่างก็ใช้สามารถทดแทนได้นะครับ อันนี้ตามมาดูนี้อันนี้ครับ ไล่กันยาวๆเลย นี่ภายในนะครับ เห็นเป็นรูปร่างแล้วเรียบร้อย ตอนเนี้ย เดี๋ยวเรากำลังวาดแบบนะครับ จะทำ layout ตัวแผงประตู แล้วก็นี่ลองเอาเบาะมาทาบนะครับเนี่ยคนละชุดกันหมดเลยแต่เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน เนี่ยมาดูด้านนอกชัดๆเลย นี่นะครับกล้องมาทางนี้ นี่แผงประตู เดี๋ยวตอนที่เราทำนะครับแผงประตูเนี่ยทางนี้ คงจะเป็นเส้นวาดแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่ ให้มันเหมือนของ Skyline เลย แล้วก็อันนี้มีอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ นี่ มีขีดให้ดูเลยนี่ แล้วก็ทำให้มันต่อแต่อันเนี้ยมันเป็นแผงของ4ประตู แล้วก็เราเลาะไอตัว โครงข้างในไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ไปตัดต่อมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอทำข้างหลังอีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวต้องเลาะชิ้นนี้ ครับทำท่อนหลัง ก็ได้งานเรียบร้อยเดี๋ยวสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับนี่ เรามีภาพให้ดูเรามี reference ของตัวเบาะ แต่ว่าอันนี้บังแดดเดี๋ยวเราส่งไปอัดที่กรุงเทพนะครับอัดใหม่ มือเปิดใน แล้วก็เบาะ เนี่ย อันนี้เป็นของเก่า ที่เราคิดว่าจริงๆอ่ะเราอยากได้ทรงที่มันเป็น bucket seat แต่ว่า ไอ้ bucket seat ในแบบเรา ที่เราดูตัวอย่างมามันเป็น bucket seat แบบหลังแข็งอ่ะ มันนั่งไม่สะดวกเราอยากได้แบบที่มันปรับได้นะครับนี่ เราใช้เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยว มีภาพตัวอย่างที่เราอยากจะทำนะครับให้มันเป็นดีไซน์ในแบบเรา เราก็หัวหมอนให้เล็กแล้วก็ขีดนะครับขีดขีดขีดแบบนี้ เป็นร่อง เป็นรอนในแบบเรา ที่เลือกไว้ เอาคร่าวนะ เราอยากเย็บเป็นหนัง ตอนแรกเราจับคู่นี้มา ตรงกลางเป็นผ้านะครับ หมาก็ซนจังดูนี่ นี่นะครับ นี่แล้วเป็นหนังแบบนี้ นี่โทนนี้ ตอนแรกอะที่เลือกมาเราก็เลือก สี <laughs> นี้มาด้วย นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะของ Isuzu เลือกมาหลายอย่างเลยที่มันเป็นแบบผ้านะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้ว ดูไปดูมา จบที่นี่ดีกว่า คุมโทนไปเลยนะครับ เป็นหนังตัดผ้าแบบนี้ น่าจะได้งานที่สวยงามในแบบเรานะครับนี่ ไป เห็นรูปร่างหน้าตาไปแล้ว เป็นไง เหมือนไหม Hakosuka ในแบบของเรา เชิญชมความสวยงามกัน
น็อตเลนเหรอพี่มิวเออมากองนะพี่
แถมให้อีกนิดนึงนะครับ อะไรเรามาแล้วนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะบอกว่า ไม่ใช่ Skyline จริง นะครับ พวก emblem สัญลักษณ์ ETR นะครับ จับมาครบแล้ว ET โอเค อันนี้น่าจะเป็นโลโก้ ลายเซ็นด้านข้างนะ ถ้าจำไม่ผิดมาแล้วมาแล้วนี่ จะอยู่ท่านี้ นะ สุดท้ายแล้ว มหากาพย์นี้ เดินทางมาอย่างยาวนาน EP ที่ 12 แล้ว รอดูกันต่อไปว่ามันจะไปจบที่ EP ที่เท่าไหร่ แต่รับรองว่าเดี๋ยวเจอกันที่งาน Bangkok Hot Rod เดือนพฤษภาคมครับ
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม